หนังควายจี่รอบแก้ตัวครับเพื่อนๆ ครั้งที่แล้วเนี่ยโค้กลงคลิปไปมีเพื่อนๆบอกว่าโค้กกินผิดวิธีโค้กเลยเอาวิธีที่เพื่อนๆแนะนำมาไปลองทำมาดูครับ มาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นหนังควายจี่ที่มาจากห่อเลยไม่ได้ไปทำอะไร อันที่2เนี่ยเอาไปใส่ไมโครเวฟมาครับ อันที่3ไปใส่หม้อทอด ส่วนอันที่4เนี่ยเอาไปจี่ในไฟร้อนๆเลย ก็จะเป็นไหม้ๆดำๆแบบนี้เลย ส่วนอันนี้หนังควายต้มนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนี่ยให้ดูหนังควายจี่กับหนังควายต้มก่อนนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยโค้กรีวิว2อันนี้เลย ไอ้ที่กัดไม่เข้าเนี่ยคือหนังควายจี่นะเพื่อนๆ ส่วนหนังควายต้มเนี่ยก็คือกัดกินได้แบบปกติเลยครับ แล้วซื้อมาคนละร้านด้วยนะแล้วก็หนังควายจี่อันเนี้ยตอนโค้กซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพร้อมทานเลยนะเพื่อนๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลยครับวิธีกินของหนังควายจี่ทางร้านที่โค้กซื้อมาเขาบอกว่าพร้อมรับประทานเลย หรือว่าถ้าอยากกินแบบต้มเนี่ยก็เอาไปต้มได้เหมือนกันโค้กก็เลยเข้าใจว่าไอ้หนังควายจี่เนี่ยมันสามารถทานได้เลย เพราะทางร้านเขาบอกอย่างนั้นมานะ แล้วก็นี่ครับที่โค้กบอกว่าสั่งมา2ร้านก็คนละออเดอร์ชัดเจนครับโค้กสั่งมาคนละร้านจริงๆไม่ใช่ร้านเดียวกันนะหนังควายจี่กับหนังควายต้มให้ดูก่อนแบบชัดเจนไปเลยเดี๋ยวจะแบบมีดราม่าเลยเถิดไปมากกว่านี้ แล้วก็ลองให้ดูอีกทีเลยครับเพื่อนๆบอกว่าให้กัดใช่ไหมห้ามดึงใช่ไหมเดี๋ยวโค้กจะลองกัดหนังควายจี่แบบแกะมาจากห่อนะที่เขาบอกว่าพร้อมทานนะอันนี้นะโค้กเลือกแบบอันบางๆมาด้วยนะเพื่อนๆแบบบางที่สุดเลยอ่ะมาลองดูกัดอย่างเดียวนะ แบบไม่ดึงนะ กัดอย่างเดียวไม่เข้าครับเพื่อนๆกัดให้ดูอีกทีนึงไอ้ที่ดึงเพราะว่าจะดึงให้ดูว่ามันเหนียวจริงๆเพื่อนๆคือไม่ได้อยากโจมตีร้านค้าหรืออะไรนะครับถ้าเกิดว่ามันไปกระทบกับแม่ค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบกินอยู่แล้วเขาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือมันต้องดึงให้ดูว่ามันเหนียวจริงๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะอีกทางนึงนะลองอีกทางนึง ไม่ได้ครับเนี่ยมันกัดไม่เข้าเพื่อนๆดูดิถ้ามันกัดเข้าคือมันลงไปแล้วอ่ะนี่คือมันกัดไม่เข้าจริงๆก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกมาแหละว่าต้องไปทำเพิ่มก็เลยไปลองทำดูอ่ะเดี๋ยวเอาให้แน่ใจว่าหนังควายต้มอ่ะมันกัดง่าย เห็นไหมนี่กัดง่ายเพราะมันเป็นหนังควายต้มไงเพื่อนแต่อันนี้มันเป็นหนังควายจี่ไงกลิ่นก็ถ้าใครแบบว่าเคยกินอยู่แล้วก็จะคุ้นเคยแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยกินเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวของเขาหน่อยอ่ะแต่เขาว่ากินกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันมีความเผ็ดเปรี้ยวๆอ่ะอันนี้อร่อยเลยมาลองกันในที่เอาไปทำมาตามคอมเมนต์เพื่อนๆเริ่มที่เอาไปเข้าไมโครเวฟมาก่อนเลยครับลักษณะมันจะแบบพองๆอ่ะเพื่อนๆอารมณ์คล้ายๆแบบแคบหมูอะไรอย่างงี้ป่ะแต่มันจะพองกว่านะแล้ว texture คือแบบแข็งๆอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูครับ อันนี้กรอบเลยครับพอไปใส่ไมโครเวฟแล้วกลิ่นหอมเลยแต่รสชาติรู้สึกว่ามันจะเค็มแหลมหน่อยนะจะคล้ายๆแคบหมูครับแต่มีความแข็งกว่าให้ดูเนื้อข้างในครับเพื่อนๆเห็นไหมแน่นมากเลยอ่ะใส่ไมโครเวฟโอเคเลยต่อไปอันนี้เอาใส่หม้อทอดครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยมีความแข็งๆนิดนึงนะเพื่อนๆชิมครับ เฮ้ยดูดีขึ้นเห็นไหมอันนี้พอกัดแล้วดึงอ่ะมันขาดเลยเพื่อนๆเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในครับความเหนียวลดลงเฮ้ยแต่เขาจะมีความเค็มนำเหมือนกันเนาะเพราะว่าน่าจะเผื่อเอาไว้กินกับข้าวไหมหรือว่าทำพวกแกงอะไรพวกนี้ไหมโอเคเห็นไหมถ้าแบบมันกัดง่ายคือกัดแล้วดึงยังไงมันก็ขาดครับเดี๋ยวกัดให้ดูอีกทีนึง เนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือนที่โค้กกินอันแรกอ่ะอันนั้นคือแบบยังไงก็ไม่ขาดดึงยังไงก็ไม่ขาด
ลองกัดแล้วดึงดิ
นี่ใช่ไหม เห็นไหม แบบสุดท้ายครับ อันนี้เอาไปจี่ไฟมาเพื่อนๆ ลักษณะก็จะแบบดำๆ ไหม้ๆ แบบนี้เลยนะ แต่เขาบอกว่าต้องขูดเอาดำๆ ออก อ๋อ ขูดแบบนี้ใช่ปะ แล้วก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าต้องกินตอนร้อนๆ อ่ะ เพราะว่าปล่อยให้มันเย็นแล้วมันจะเหนียว ขูดออกให้เยอะที่สุดแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวโค้กลองกัดชิมดูนะ ได้ เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันดึงได้อะ มันก็จะกัดแล้วดึงออกง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เป็นแบบจี่ก็อร่อยอีกแบบนะ อันเนี้ยโค้กว่ากลิ่นเขาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันจะเป็นกลิ่นถ่าน กลิ่นหนังย่างอะเพื่อนๆ โค้กว่ากลบกลิ่นเดิมเขาได้เยอะมากๆ เลยครับ แบบย่างอร่อย เท่าที่กินมานะที่ชอบนะ ก็แบบย่างกับแบบเวฟ เออ อันนี้อร่อย แต่ถ้ากินง่ายสุดโค้กว่าแบบต้มครับ อันนี้คือกินง่ายสุดเลย คือแกะจากห่อไม่ต้องทำอะไรเลย แต่หนังจี่เนี่ยโค้กไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นไงนะ แต่ร้านที่โค้กซื้อมาคือต้องเอาไปทำเพิ่มอีกครับ คือกินเลยไม่ได้ ถ้าเพื่อนอยากลองนะครับ โค้กแนะนำหนังต้มครับ กินง่ายสุดละ ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆ ก็ค่อยๆ คอมเมนต์กันนะครับ โค้กไม่อยากให้ดราม่า คลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะบอกรายละเอียดไม่ครบก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อนๆ ชอบกินหนังควายแบบไหนกันบ้าง หรือเอาไปทำอะไรกินเนี่ย ฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ